สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้พี่การจะไป ธนาคารนะคะ เพราะว่าพี่มาร์คขอหมายเลขบัญชีค่ะ เดี๋ยววันนี้จะพาไปเดินตลาด อำเภออู่ทองนะคะ จังหวัดสุพรรณบุรี ชมวิวข้างทางไปก่อนนะคะทุกคนใกล้จะถึงแล้วค่ะ Slowly, slowly, slowly. ถนนที่บ้านแอดการก็จะสวยประมาณนี้ละค่ะ เพิ่งทำเสร็จนะคะ เพิ่งทำเสร็จ สียังไม่แห้งเลยนะคะทุกคน เดี๋ยววันนี้เราจะไปอำเภออู่ทองค่ะ เดี๋ยวเราจะไปซื้อผ้านะคะทุกคน เรามาเดินหาปูนนะคะทุกคนปูนกินหมากเราจะเอาไปผสมน้ำรดต้นไม้ค่ะ หน้าฝนต้องใช้ปูน ปูนกินหมากนะคะ ละลายกับน้ำรดต้นไม้นะคะทุกคน เพราะว่าหน้าฝนนี่ ต้นไม้จะขึ้นราง่ายนะคะ โคนต้นไม้นะคะ ยังหาไม่เจอเลย ตลาดนี้เก่ามากเลยนะคะ นานมากเลยจำไม่ได้แล้วเนี่ยกี่ปีแล้วไม่รู้ มันเดินตั้งแต่สมัยเด็กๆ แต่ไม่ค่อยมีของแล้วแหละ เดี๋ยวเดินออกไปข้างนอกดีกว่า เจอแล้วค่ะร้านปูนกินหมากนะคะทุกคน ปูนถุงเท่าไหร่คะ
ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยแล้วรัฐบาล ยังไปไม่ให้หลงเขาเข้าเต็มมีคนอื่น
โอ้มา ถ่ายรูปไอ้นั่นถ่ายไปเลย
<laughs>
ถ่ายวิดีโอ เออถ่ายเอา
ไปเข้าเต็ม พวกเขาไม่เข้า ญาติเข้าไปหมด ว่าก็จะเข้าฝั่ง
เราจอดรถไว้ในศาลเจ้าตรงนี้นะคะศาลเจ้าตรงนี้จอดรถได้นะคะศาลเจ้าตรงนี้อยู่มานานมากเลยนะคะทุกคน ตอนนี้พี่การก็มาเพิ่งมาแปลกๆไปเพราะว่าเขาทำใหม่นะคะทุกคนสวยมาก ทาสีใหม่แต่ก่อนนี้สีไม่สวยขนาดนี้ตอนนี้ทาสีใหม่สวยมากเลย ที่นี่ จอดฟรีนะคะแต่ว่า มีตู้ไว้หยอดเพื่อเป็นค่าบำรุงสถานที่นะคะทุกคน ที่นี่อำเภออู่ทองค่ะจังหวัดสุพรรณบุรี เจอตู้แล้วค่ะทุกคน ค่าน้ำค่าไฟตรงนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเดินทางกลับแล้วค่ะทุกคน ฝรั่งก็ถอยรถถอยหน้าถอยหลังอยู่นั่นยังออกไม่ได้นะคะทุกคน เราก็จะเดินดูอะไรนิดหน่อยก่อนนะคะ สวยมากเลยค่ะ ถอยออกมาแล้วค่ะรถ เอาถอยถอยถอย จะถอยชนเราไหมเนี่ย พอมอเตอร์ไซค์ก็เข้าออกเข้าหน้าเข้าหลัง นางก็จะงึกงึกงักงักนะคะเพราะมอเตอร์ไซค์เยอะค่ะ กลับบ้านแล้วค่ะทุกคนได้ปูนมา2 ถุงนะคะ ขอบคุณทั้งเพื่อนเก่าและเพื่อนใหม่ที่แวะมาชมและมาส่งกำลังใจให้แอดการนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้แอดการด้วยค่ะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย Thank you. Bye bye. See you next video. ใกล้จะถึงบ้านแล้วค่ะทุกคน ขอบคุณมากนะคะ